แม่แอฟเปิดตัวลูกชายอีกคน หล่อเก่งเข้ากับน้องปีใหม่ได้ดีสุดๆค่ะ เป็นคู่แม่ลูกขวัญใจใครหลายๆคนค่ะสำหรับคู่ของคุณแม่แอฟทักษะออน และลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ที่เราแฟนคลับจะเห็นได้ว่าคู่นี้เขาตัวติดกันตลอดเลยละค่ะ เห็นคุณแม่ที่ไหนเป็นจะต้องเห็นคุณลูกที่นั่น แถมตอนนี้น้องปีใหม่ก็โตเป็นสาว คุยก็เก่ง เป็นเด็กตลก มีความสามารถที่หลากหลาย แถมยังโพสต์ถ่ายรูปก็เก่งด้วยนะคะโดยคุณแม่แอฟได้พาน้องปีใหม่ไปงานเปิดตัวคลินิกและสปาสำหรับน้องหาของคุณหมอเหน่ง หนึ่งในนักแสดงเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ซึ่งหมอเหน่งนั้นก็ได้เล่นเป็นลูกชายของแม่แอฟ ล่าสุดอินสตาแกรมของแม่แอฟนั้นได้โพสต์ภาพของหมอเหน่งกับน้องปีใหม่ค่ะ โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่าน้องสาวอ้อนพี่ชายก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่ารักและดูแลน้องปีใหม่จะอ้อนพี่เก่งด้วยนะคะเนี่ยเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ